ด้วยกฎการแบ่งกลุ่ม วอลเลย์บอลหญิงไทย ไม่ต้องเจอ ห้า ทีมนี้ในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เปิดฉากอย่างเป็นทางการสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า vnl สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ มิถุนายน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหลังจบสนามแรก ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ที่อยู่ร่วมกลุ่มกับโปแลนด์ ตุรกี เบลเยียมและฝรั่งเศสทำผลงานชนะหนึ่งและแพ้สามนัดรั้งอันดับ สิบห้า ของตารางคะแนน อย่างไรก็ตามจากกฎของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ที่จัดให้แบ่งการแข่งขันเป็นสามสนาม และแต่ละสนามจะเจอคู่แข่งสี่เกม ทำให้ทุกทีมจะไม่ได้เจอคู่แข่งครบทุกทีม ซึ่งทีมลูกยางสาวไทยในฤดูกาลนี้จะไม่ได้เจอกับเซอร์เบีย จีน เกาหลีใต้ บราซิล และเนเธอร์แลนด์หลังจากที่ในปีนี้มีการเพิ่มทีมจากเดิม สิบหก ชาติขยับไปเป็น สิบแปด ทีมเป็นครั้งแรก สำหรับทัพนักตบสาวทีมชาติไทยจะได้พักหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะเดินทางไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สนามที่สองที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด